สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องมาลีพาชิม มื้อนี้มาลีพาชิมพามากินเมนูนี้ หมกหมูใส่วุ้นเส้นเฮ็ดเอง แล้วก็อันนี้ หมกหน่อไม้ใส่หมู ซื้อ อันนี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเอง แต่ว่าเมนูนี้เฮ็ดเอง มื้อนี้หยุดงาน เลยเฮ็ดเอง หมกอันใส่วุ้นเส้น ใส่ไข่ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ อันบ่ได้หมกใส่ใบตองเด้ คั่วคั่วคั่วหมกอันใส่หม้อนะ แซ่บคือเก่า ตอนแรกว่าสิหมกใส่ปลา ก็เลย อุ๊ย มีอันหมูในตู้เย็น ก็เลยหมกใส่หมู มีผักกินกับอิหยังบุ ผักกะถิน ผักกะถินข้างบ้าน อันนี้ซื้อจ้ะ บ่มี ข้างบ้านบ่มี <laughs> ถั่วพู บักแตงก็ซื้อ บักเขือสีม่วงนี่ก็ซื้อ ซื้ออันฟรีอย่างเดียว บักกะถิน <laughs> อันนี้ใส่ผักอีตู่หอมหอมแซ่บแซ่บจ้ะ กลิ่นหอมทะลุจอไปบ่ หมกใส่หมู เห็นอันเปิดเล่นๆ ยูทูบไปเห็นเขาอันหมก ก็เลยอันลองเฮ็ดตามเพิ่น แซ่บคือกัน แซ่บบ่แพ้ในยูทูบดอก โอ้ย ฮ้อน มากินกันเลย บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กินเลยดีกว่า ส่วนข้าวเหนียว ซื้อกันจ้ะ 10 บาท คำแรกแหกหมาน กินของอันที่เจ้าของเฮ็ดซะก่อน คำแรกแหกหมานนะจ๊ะทุกคน อุ้ย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ซะก่อน เอาคำใหญ่เลยนะจ๊ะทุกคน บึ้ม เป่าก่อนมันฮ้อน แซ่บ เพราะว่าปรุงโดนเติบ บ่แซ่บบ่ได้ ต้องแซ่บ ใส่ปลาร้า ปลาแดก ปลาแดกขวดซื้อเพิ่นมาคือกัน หมกหน่อไม้ใส่หมู เฮ็ดเองก็เป็นอยู่ แต่ว่าหั่นบ่มีเวลาเฮ็ด เพื่ออันสิต้มหน่อไม้ เพื่อสิอันมาห่อมาอิหยังอีก แต่อันนี้ก็ยังอันบ่ได้ห่อใส่ใบตอง เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ หมกหม้อ หมกใส่หมูสามชั้น วุ้นเส้น วุ้นเส้นนะจ๊ะ เป็นผลิตภัณฑ์เหลือจากโควิดคือกัน เหี่ยซ้าย เหี่ยซ้าย วุ้นเส้นเป็นผลิตภัณฑ์เหลือจากตั้งแต่โควิด เอามาเฮ็ด ยังบ่ทันเบิดอยู่จ้ะ ยังเหลือเต็มอยู่คือเก่า มีหลายเส้นมากๆ แซ่บจ้ะ คำนี้ โอ้ย คำนี้ก็เอายังไง คำที่สองที่สามนี่ก็ตัดนี่ บึ้ม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบในข้างบ้านบ่มีจะซื้อ <laughs> อร่อยมากเลยจ้ะทุกคน มะเขือสีม่วง ข้างบ้านนี่ มีกระถิน มีใบบักขาม มีใบยานาง มันเกิดเองจ้ะ สิว่าเป็นป่าก็บ่แม่น แต่เป็นหยังคือเกิดเองก็บ่รู้คือกัน โอ๊ย โอ๊ย หมกหน่อไม้ โอ้ย หยุมบ่ได้ ถามว่าสองเมนูนี่เมนูใดแซ่บกว่ากันบ่ ก็ต้องยองเมนูเจ้าของเฮ็ดตั๊วเนาะ เมนูเจ้าของเฮ็ดแซ่บกว่า แซ่บกว่าอีหลี ถั่วพู เคยซื้อมาปลูกอยู่ มันหาบ่เป็นหมาก บ่มีเวลาดูแลมัน มื้อนี้หยุดงานจ้ะ บ่ได้ไปทำงาน ว่าสิถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวไว้มื้อหลังซะก่อน งามงาม บักกะถิน บักกะถินข้างบ้าน งามคัก ตาสิสวดออกคักๆ คำนี้ ถั่วพู โอ๊ย โอ๊ย นี่ไง นี่ไง มีคนถามอยู่ว่า คือบ่เฮ็ดคลิปอัน ไปหานั่นหานี่แน่นะ แถวนี้มันบ่ค่อยมีป่าจ้ะ มีอยู่แต่ว่าอยู่ผู้เดียว บ่คุ้นป่าคุ้นเขา คุ้นอิหยังปานใด คันอยู่บ้านนอก บ้านนอกบ้านมาลีนี่สิมีป่าอยู่ มาลีอยู่จังหวัดมุกดาหาร แต่ว่าตอนนี้มาทำงานอยู่ชลบุรี คันสิไปผู้เดียวย้านหลงอะนะ หลงอยู่ในป่าเฮงเด้เนาะ <laughs> ป่าภูเขา แถวนี้มันติดทะเล แต่ก็มีป่ามีภูเขาอยู่ แต่บ่รู้ว่ามันมีเห็ดมีหอยมีหน่อไม้มีอิหยังบ่เนาะ ก็น่าสิมี แต่ว่าบ่กล้าไปดอกจ้ะ ย้านหลง ไปหาอยู่ในป่าตลาด โอ้ย ฮ้อน หาแป๊บเดียว มีทุกชนิด ขนเงินไป ป่าตลาด ป่าตลาดใกล้บ้านคุณ มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร เห็นบ่ หมกอันนี้มาลีแซ่บกว่าหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้เหลือบักหลาย หมกอันนี้เหลือน้อย กินหมกอันนี้ พอเฮ็ดเองแซ่บเอง แต่ว่าเว้าตามความเป็นจริง หมกอันนี้มาลีก็แซ่บกว่าอีหลีแหละ หรือว่าบ่ค่อยได้กินก็เลยว่ามันแซ่บ หมกหน่อไม้นี่กินดุ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดขายก็ถูกๆ หมกละ 20 บาท คันสมมุติว่ามาลีซื้ออันหน่อไม้สดๆ เพิ่นมาเฮ็ดนำบ่จ้ะ เพื่อสิได้กิน อันนี้อยู่ผู้เดียว ซื้อเอา 20 บาท ค่ะ มื้อนี้หยุดงาน บ่ได้ไปไส นอนพักผ่อน ทำงานบ้านงานช่อง ค่ะ โอ้ ฮ้อน เบิ่งเหงื่อรถ มันก็จะเป็นลื่นๆ โอ้ย เข้ามาแล้ว ซื้อเข้ามา 10 บาท บ่อยากซื้อมาหลาย ซื้อมาหลายกินหลาย แล้วซื้อมา 10 บาท ซื้อมาซ้ำมัน กินอิ่ม คันซื้อมา 20 บาทก็กินบ่ 20 บาท จนบ่ท้องไข่ท้องปุงเบิด ยามนอนทรมานคัก อิ่ม เสียดายมัน มันเหลือ จริงนะ แล้วซื้อมา 10 บาท 10 บาทนี่ก็ท้องไข่ท้องปุงคือกัน แต่หากบ่ปุงซ้ำ 20 บาท หมูสามชั้น อิ่มแล้ว หมกหน่อไม้เหลือ แต่เสียดาย แต่ว่าข้าวมันเบิดแล้ว คันซั้นมาลีขออำลาพาจากไปกับเมนูนี้มื้อนี้ หมกวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้น แล้วก็หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาเบิ่งกันว่าสิมีเมนูใดมาสู่ทุกๆ คนกินกัน สำหรับมื้อนี้มาลีขออำลา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน กิ้ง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 